ก็นั่งจองที่จอดรถกลางลานจอดไปเลยสิ มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า นี่เป็นเหตุการณ์การเผชิญหน้าระหว่างคนขับรถกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจใช้วิธีจองที่แบบไม่คาดคิด โดยเธอตัดสินใจนั่งลงบนเสื่อโยคะ กลางช่องจอดรถ โดยเธอพูดว่าพวกฉันมาถึงที่นี่ก่อน และแกพยายามจะแย่งที่จอดรถ พวกฉันมาถึงก่อนแก ฉันขอดีๆแล้ว แต่ตอนนี้พวกแกกลับโมโห แล้วยังจะมาถ่ายคลิปฉันอีก พร้อมชูนิ้วกลางให้เพื่อแสดงความไม่พอใจ ฝ่ายคนขับรถและคนถ่ายคลิปพยายามจะบอกว่า นี่มันคือที่สาธารณะ แล้วการที่เธอมานั่งจองที่จอดรถแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม แต่ผู้หญิงคนนี้กลับตอบโต้ด้วยการตะโกนซ้ำๆว่า ฉันไม่อนุญาตให้พวกแกถ่ายคลิปฉัน ฉันไม่อนุญาตให้ถ่าย แล้วคนถ่ายคลิปพูดว่าแกอยู่ในที่สาธารณะ ถือว่าเป็นการยินยอมโดยปริยายอยู่แล้ว เธอจึงตอบกลับไปว่า พวกแกเป็นคนก่อเรื่องนี้เอง แล้วตอนนี้ก็มาทำเป็นดราม่า แถมยังมาถ่ายคลิปฉันอีก ฉันไม่อนุญาตให้ถ่ายเด็ดขาด แล้วมีคนหนึ่งพูดว่าแกอยู่ในที่สาธารณะ แกไม่จำเป็นต้องอนุญาตให้การถ่ายคลิป แกจะต้องไปขยับรถแล้วนะ ไม่อย่างนั้นคันนั้นเขาจะออกไม่ได้ ไปถอยรถไป ไปจอดตรงนู้นแทนสิ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังคงยืนยันว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิป และจะจอดรถตรงนี้ก่อนที่คลิปมันจะตัดจบไปทุกคน